ดิฉันนางสำเนียงคำบุญอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบ้านน้ำอ้อมค่ะ เป็นหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำอ้อมค่ะ เป็นเจ้าของโครงการโครงการทำนาเพื่อน้องเพื่อลูก อ่าเพื่อลูกของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ จะไม่ได้เอาข้าวมาเพราะว่าเด็กบางคนบางครอบครัวเนี่ยเขาจะไม่มีข้าว เพราะฉะนั้นครูก็เลยจัดทำโครงการนี้ขึ้น อ่างบประมาณไม่มีแต่เราก็ เอางบประมาณส่วนตัวนี่แหละค่ะออกไปนะคะ จากที่เราทำตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็นิดเดียวเพราะว่าเราเราจริงๆแล้วเราจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเด็กค่ะ พอดีพอดีตอนนี้ก็ คิดได้นะคะว่าไอ้เนื้อที่มันก็มีว่างเปล่า แล้วก็ทำเริ่มไอ้ทำเพิ่มขึ้นมาอีก ก็คงจะทำให้ลูกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าจิตตั้งความตั้งใจคือจะทำให้ลูกทำเพื่อลูกค่ะ เพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยไม่มีจริงๆ ค่ะ
เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ในแถบ ตำบลน้ำอ้อมนี่ ส่วนใหญ่ก็มีอาชีพในการทำนา
ค่ะทำนาอยู่บางครอบครัวเนี่ยไม่มีนะคะ ค่ะบางครอบครัวเขาอพยพมาจากจากต่างจังหวัดมาอยู่ที่นี่มาอยู่กับตากับยาย ตายายบางคนก็ไม่มี อ่า
อีกอย่างหนึงก็เป็นการซึมซับให้เด็ก
ค่ะค่ะปลูกฝัง
ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของปู่ย่าตายาย
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการทำนา
ค่ะ
พอโตขึ้นเขาจะได้ รู้ว่าการทำนามันเป็นยังไง
ค่ะ
มันยากลำบากขนาดไหนพ่อแม่กว่าจะได้ข้าวเม็ดหนึ่งมาให้เราใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะท่านค่ะ
เป็นการปลูกฝังไปตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เริ่มต้นครับเป็นโครงการที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เขาก็ให้เขาทำกิจกรรมของไอ้ไอ้เติบเติบเติบโตเพราะเมล็ดข้าววันนี้ทำเขาเขาก็เรียนรู้ไปด้วย
ครับ
อ่าให้เด็กติดภาพด้วยติดภาพข้าวเม็ดอ่าข้าวทุกเมล็ดเม็ดข้าวทุกเม็ดเนี่ยให้เขาติดภาพ ติดภาพตามตามจินตนาของเขานั่นแหละค่ะ เพราะเราเรียนหน่วยอย่างนี้แล้วอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ใน อนาคตโครงการ แถบตำบลน้ำอ้อมและอำเภอค้อวังจะเป็นเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ที่ทำนี่เป็นการ ทำแบบ อินทรีย์หรือทำแบบมีเคมีปะปนมาด้วย
ค่ะเคมีไม่มีค่ะมีแต่อินทรีย์อย่างเดียวนะคะ
ปุ๋ยนี่ได้จากไหนครับ
อ่าที่อะไรนะคะที่ ของหมู่ห้าหรือหมู่ไอ้บ้านด่วนเขาทำปุ๋ยอินทรีย์
ส่วนทำปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะบ้านด่วนทำแล้วก็เก็บไว้เลยประมาณสักสามสิบสอบอย่างนี้ค่ะ เขาขายสอบละยี่สิบห้าบาท
เขา อ๋อไปซื้อไปซื้อจากบ้านด่วน
ค่ะค่ะเขาให้มาบางบางบางครอบครัวบางบางส่วนเขาก็บริจาคมาค่ะบริจาคมาแล้วก็เก็บสะสมไว้นะคะ
บริจาค แล้วทีนี้แต่ละปีเราเราเราใช้เยอะไหมครับปุ๋ยอินทรีย์
อ่าปุ๋ยอินทรีย์เหรอคะนี่ก็ประมาณใส่ประมาณสักสิบห้าสอบ อ่าเราเริ่มจะจะหว่านแล้วก็ใส่แล้วค่ะประมาณสักห้าสอบ แล้วก็พอเราหว่านเสร็จแล้วพอข้าวขึ้นประมาณสักหนึ่งคืบอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มหว่านแล้วสิบสอบค่ะสิบสอบก็แค่นี้นะคะ ค่ะก็ทำ
ผลผลิตที่ได้ทุกปีก็ได้ผลเกินคาด
ค่ะค่ะได้ผลเกินคาดอันนี้ก็
เคยเคยมีแล้งไหมครับนี่
ไม่ไม่แล้งเพราะว่าเราได้น้ำจากเอ่อ ได้ได้น้ำจากสระมาค่ะ
ก็ อ๋อ
สูบน้ำจากสระ
ท่วมก็ไม่มีเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ ผลผลิตที่ได้ แต่ละปีได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เออเราปีที่แล้วเราทำนิดเดียวก็ประมาณสักสิบสอบค่ะ สิบสอบแล้วก็ทำให้ลูก
พอสำหรับพอสำหรับอาหารกลางวันเด็ก
ค่ะวันอาหารกลางวันเด็กค่ะ เออข้าวที่อยู่นี่ก็เก็บไว้ให้ลูกเหมือนกันค่ะลูกเก็บไว้ให้เขา เก็บไว้ให้เขาอยู่นี่แหละค่ะเก็บเก็บเพื่อโรงเรียนนี่แหละ อ่า
เขา
ส่วนที่ที่ใช้จ่ายออกไปลงทุนลงไป
แล้ว เรา เราเรามีฉางไหมเรามีฉางเก็บไหม
ไม่ไม่มีค่ะแต่ว่าจะจะทำกำกำลังก็คิดว่าจะทำโครงการเก็บไอ้เก็บที่เก็บของด้วย
เมล็ดพันธุ์นี่เราเก็บไหม
อ่าเก็บค่ะเก็บเมล็ดพันธุ์นี่เก็บเพื่อเพราะว่าเพื่อจะ
คัดคัดด้วยมือ
ค่ะคัดด้วยมือค่ะ
เออ บางทีถ้ามันเหลือมากๆอนาคตเราอาจจะ เอ่อเป็นศูนย์จำหน่าย เมล็ดพันธุ์ด้วย
ค่ะค่ะค่ะพอดีมีผู้ปกครองมามามาว่าไปแล้วค่ะพูดไว้แล้วก็จะเขาจะมาเปลี่ยนด้วยค่ะเปลี่ยนเมล็ด เขาบอกว่าข้าวสวยท่านนายอำเภอมีส่วนร่วมวันนี้ท่านนายอำเภออ่าได้ทำได้พาคณะนะคะคณะจากไอ้อะไรนะที่
ขอบคุณนายอำเภอหน่อย ปกครอง
อ่าปกครองท้องถิ่นแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อมมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำอ้อมนายสมบูรณ์ล่าแหลงและก็มีท่านกำนันประจักษ์ อ่าประจักษ์ล่าแหลงนะคะแล้วก็ท่านนายอำเภออ่านายอำเภอยุพิน
ภัทรกุลพงศ์
พัฒ ภัทรคุณพงศ์ค่ะได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะที่ให้วันนี้ที่ประสบผลสำเร็จแล้วค่ะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน้ำอ้อมนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะทุกทุกทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือวันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะค่ะ
พูดถึงนะ